คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีช่วงพิเศษด้วยนะคะไหนๆก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเขาก็มีกิจกรรมเพื่อที่รณรงค์ลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดนะคะเราก็เลยมีภาพบรรยากาศมาฝากกันสำหรับการร่วมมือขององค์กรหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดเลยในปีนี้นะคะก็ทำอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ
สำหรับโครงการสงกรานต์ปลอดภัยแต่เป็นศูนย์เนี่ยนะครับเราพยายามจะสื่อสารไปในทุกภาคส่วนนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะยอมให้มีการตาย ในเจ็ดวันเนี่ยเป็นร้อยๆอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือร่วมใจกันทำความปลอดภัยตรงนี้ให้เกิดให้ได้จนกว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตก็คือ สงกรานต์จะปลอดภัยก็ต่อเมื่อตายเป็นศูนย์เท่านั้นถ้ายังไม่ตายเป็นศูนย์เนี่ยยังแสดงว่ามันยังไม่ปลอดภัยแล้วก็จะขอให้หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมหรือภาคส่วนเอกชนทั้งหลายเนี่ยเข้ามาร่วมกัน นะในการที่จะจัดงานตรงนี้ขึ้นมา หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ คนเหล่านี้ไม่ไม่ได้ขับรถเองเนี่ยเขาไปรถบขสใช่ไหมทำไมจะต้องมารณรงค์แต่อย่าลืมว่าคนเหล่านี้เมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วนั่นแหละครับเขาจะไปดื่มไปฉลองกันแล้วก็จะไปขับมอเตอร์ไซค์ไปซิ่งไปแว้นตรงนั้นแหละครับความสูญเสียจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วก็ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเขาควรจะมีความตระหนัก ในหลายๆเรื่องที่เราเขียนไว้ข้างบนเนี่ยอย่างน้อยๆต้องไม่เมาถ้าจะขับขี่นะต้องใส่หมวกกันน็อกต้องไม่ง่วงต้องเคารพกฎจราจรเนี่ยฮะถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดเราก็จะไม่สูญเสียชีวิตคนครับซึ่งเป็นที่มาของคำว่าสงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์ครับ กลยุทธ์เนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงเพราะมันมีบอกไม่เมาไม่ง่วงไม่เร็วแต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า เรามีรางวัลนะ เราร่วมมือกับมูลนิธิรัฐบุรุษ จังหวัดไหน ที่มีความเสี่ยงที่จะตายเนี่ยนะครับ สูงถ้าสามารถลดไม่ให้มีคนตายได้เลยคือตายเป็นศูนย์เนี่ยมูลนิธิรัฐบุรุษจะมอบรางวัลให้หนึ่งล้านบาท นะรวมรวมทั้งโล่ เชิดชูเกียรติคุณของจังหวัดนั้นๆอันนี้เป็นรูปธรรมที่ถ้าจังหวัดไหนทำได้เรามอบรางวัลให้เลยครับ ในนี่เราเพิ่งทำมาประมาณสักปีสองปี นะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ทำปีสองปีมันจะสำเร็จผล ต้องทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง แล้วนั้นนอกจากนั้นนอกเทศกาลก็ต้องทำด้วย นะจนกว่ามันจะตายเป็นศูนย์แล้วครับไม่ว่าจะนานสอง สามปีสิบปียี่สิบปีก็ต้องทำครับเพราะเรื่องของชีวิตคน มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะมันเป็นชีวิตของคนเราต้องทำความปลอดภัยตรงนี้ให้กับประชาชนของเราครับ
ก็ในส่วนของโครงการ สงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ เราก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะครับหลายๆองค์กร โดยเฉพาะมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับในส่วนของกรมคุมประพฤติเองก็ได้รณรงค์ร่วมกับองค์กรหลายๆองค์กรมูลนิธิเมาไม่ขับ แล้วก็ขนส่งทางบกนะครับทางจราจร แล้วก็ทางบริษัทภาคเอกชน และก็ภาครัฐหลายๆหน่วยงานนะครับซึ่งเราก็ให้ความร่วมมือตลอดมานะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เราอยากจะรณรงค์ให้ พี่น้องประชาชนที่เดินทางในช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับให้มีจิตสำนึก ของการที่เราขับรถไปเนี่ยนะครับอย่าให้เกิด พยันตรายเกิดอะไรที่มันเป็นผลกระทบต่อตนเองต่อครอบครัวและโดยเฉพาะต่อพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญนะฮะอย่างน้อยทำให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางนะครับมีจิตสำนึกของการระมัดระวังแล้วก็มีจิตสำนึกของการที่เราจะต้องดูแลสังคมช่วยเหลือสังคมอย่าให้เกิดอุบัติเหตุในระหว่างที่เราเดินทางหรือที่เราที่ระหว่างระหว่างเราเดินทางขับรถนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างจิตสำนึกซึ่งเราก็ทำงานร่วมกันอย่างนี้มาหลายๆปีนะครับก็เป็นผลดีอย่างยิ่งนะครับ นะ
แล้วถ้าสมมติมีคนฝ่าฝืนเมาแล้วขับอย่างเงี้ยครับท่านจะมีบทลงโทษหรือว่าทำอะไร
ในส่วนของกรมคุมประพฤติเองนะครับถ้า กรณีที่ศาลสั่งให้คุมประพฤติในคดีเมาแล้วขับนะฮะถ้าเกิดฝ่าฝืนเราก็จะมีมาตรการนะมีมาตรการในการที่เราจะเสนอศาล นะเช่นมาตรการถ้าเกิดว่าทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็มีมาตรการในการที่เราอาจจะไม่รอการลงโทษก็ได้นะครับอาจจะใช้มาตรการในการเสนอศาลแล้วก็ศาลอาจจะใช้ดุลพินิจในการที่จะ วิธีการจำคุก หรือเพิ่มมาตรการหรือเพิ่มเงื่อนไข ให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับให้เป็นที่เข็ดหลาบนะอย่างที่ท่านที่ปรึกษาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า คดีเนี่ยมันลดลงมาตลอดนะจากเจ็ดร้อยเหลือสามร้อยเผลอๆต่อไปอาจจะเหลือสักสองร้อยหรือร้อยกว่าเนี่ยนะครับผมว่าถ้าเราทำตลอดนะครับและมีมาตรการอะไรใหม่ๆที่จะมาเสริมนะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้าผู้ขับรถ นะฮะมีจิตสำนึกสร้างจิตสำนึกให้เขาอยู่ตลอดเวลาผมว่าลดได้นะถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะเพราะว่าสถิติคดีในเรื่องนี้น่าจะลดลงได้เยอะ นะครับ
ครับได้ยินว่าจะทำโครงการนี้ไปตลอดแล้วได้มีการวางแผนหรือว่าทำอะไรยังไงบ้างครับ
ที่จริงแผนนี้นะครับเรากับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐเนี่ยเรามีแผนนี้ตลอดทั้งปี ทุกปีก็จะมีแผน ในการรองรับสิ่งเหล่านี้ตลอดเลยนะฮะทุกปีทุกปีเราก็จะมีแผนในการรณรงค์ ในส่วนของสำนักงานคุมประพฤติเองท่านอธิบดีท่านรื่นวดีสุวรรณมงคลเนี่ยนะครับท่านก็มีนโยบายในการให้สำนักงานคุมประพฤติทั่วประเทศนะครับร่วมไม้ร่วมมือกับทางจังหวัดร่วมไม้ร่วมมือกับองค์กรภาครัฐภาคเอกชน ในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะรณรงค์นะครับสร้างจิตสำนึก สำหรับผู้ขับรถนะครับให้ขับรถปลอดภัยไม่ให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับก็เป็นนโยบายของกรมที่ทำไปทุกจังหวัดไม่ใช่เฉพาะทำในส่วนของกรุงเทพมหานคร นะเราทำทุกจังหวัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญของท่านอธิบดีกรมคุมประพฤติและก็กระทรวงยุติธรรม นะ